วันนี้วันที่
เดี๋ยวค่ะตีบรอบมาก่อนตีบรอบมา
เดือนที่ห้อง
วันนี้ไม่จ่ายวันที่ออกค่ะวันที่อะไรคะ
วันนี้วันที่
เดือนอะไรคะ
7 เดือนมกราคมค่ะ
วันนี้เป็นวันเด็กค่ะพศ2565ซึ่งอันนี้คำขวัญวันเด็กว่าปลือคะ หยุดว่าก่อนค่ะหยุดว่าก่อนคำขวัญวันเด็กปี2565ค่ะมาแก่ๆค่ะ นี่เปื่อนก็ค่ะเปื่อนก็อยู่ปอซ่องด้วยกัน คำขวัญวันเด็กป2565ว่าปลือคะ
รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
เก่งมากค่ะตึงอันนี้วันนี้วันเด็กตึงค่ะก็ไปจับกองฟันนั่นที่โรงเรียนตึงน้องก็ได้รถตีบเลยคนแรกเลยก็ดวงดีอันแล้วให้ริดกี่ก็ได้
ได้คนเด็ก ทั้งห้องเลย
ค่ะก็ได้รถตีบสีแดงสวยมากเลยบางดิบนู บางดิบได้ม้วนกลางไม้กลางในหัวม้วน
มันดิบได้ไดมอนด์แต่ใบนอนหัว
อ๋อซองน้วยเหรอกะ
ค่ะ
อ๋อน่ารักอีเซตนี่เลยมั้งตอนนี้กี่ปีแล้วกะ
ตอนนี้8 ปีค่ะ
อยู่ปอซ่องใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะนี่เปื่อนน้องกับอยู่ปอซ่องกันน้องเจอได้คะน้อง
แอดมินค่ะ
จันมินเนอะอ๋อลูกค่อยนี่ บ้านอยู่ไหนคะน้อง
อยู่
กล่องใหญ่เอ้ยอยู่ว่าอยู่อะไร
ปัตตานี
ปัตตาลูกเออ <laughs> บ้านอยู่ตรงไหนล่ะกล่องใหญ่ตานี่ไหม อ๋อไหน
กลางกลาง
กลางอะไรคะ ไหนหมาเจอได้เบอร์ว่าก็รู้จักแล้วบางทีฮะหมาเจอได้
แต่คือปัด
รูปัดยุงแก้วเนอะ เออเจอได้นะ เจอรูปาน น้ำกุนยาจะดัดไหม ลั่นเกตเราะมุดไหมเหรอ มันเนอะ แต่โยกบ้านโยลังโรงเรียนนี่ไหม อ๋อลั่นเกตเราะมุดแลกกันนั่นรูปปัดปัดอันโลเกตเราะใจไหมตึงหมาอยู่ไหนตอนนี้คะ อ๋อมันปีน้องกัน ปีน้องแก่กันโรไหม อันกับแก่เตาะน้องคนแก่มุดอันน้องคนปีน้องกันนี่แก่เตาะนี่แก่เตาะโตน้องเจ้านี่ อ๋อหลงน้องปาดเอ้ย น้องได้ได้วันนี้ของควัน
ได้เบียร์500กับตุ๊กตา
อุ้ยได้อร่อยเตียวโอ้ยก็ ตึงน้องเจ้าได้รถตีบตึงรอบจ้องน้องได้ไหมครับวันนี้
น้องได้เป็นเครื่องเคียนค่ะ
ไหนได้รอบจ้องกันนะวันนี้เหรอ
ถ้าได้รอบช่องกันเป็นเครื่องเคียนมีปองกลมมีตะมุน
อ๋อจริงอ๋อ
ก็ได้รอบช่องค่ะไม่มีคาด
บางดิบได้ไหมรอบจ้อง
บางดิบไม่ได้รอบช่อง
อ๋อน้องได้รอบจ้องเลยนะเก่งมากเลยนะ
อ๋อ ไม่กินไม่กิน
กาวกันนั่นเก๋นี่นะคะมีไปนัดแล้วค่ะไปเจอกับข้าแล้วการักนะ
ค่ะ ค่ะน้องกำลังอีค่ะ
รักนะคะจุ๊บจุ๊บตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ ให้ยิ้มเลยควันช่วยตีดิคะอ่ะโต้ยดูเลยอยู่น่ารักแต่คะโตขึ้นเป็นเด็กดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะตั้งใจเรียนหนังสือให้เก่งๆให้ได้ทำงานเหมือนตูจาเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแค่นี้นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ